เปิดตัวแล้ว Nokia 5310 เวอร์ชันใหม่ ดีไซน์คลาสสิกแบบ XpressMusic มีปุ่มกดควบคุมเพลงด้านข้างของตัวเครื่อง เครื่องสแตนด์บายได้นาน 30 วัน พร้อมลำโพงคู่ในราคาประมาณ 1,300 บาท เปิดตัวแล้ว Nokia 5310 เวอร์ชันใหม่ ดีไซน์คลาสสิกแบบ XpressMusic มีปุ่มกดควบคุมเพลงด้านข้างของตัวเครื่อง เครื่องสแตนด์บายได้นาน 30 วัน พร้อมลำโพงคู่ในราคาประมาณ 1,300 บาท ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวมาว่าทาง HMD Global กำลังพัฒนา Futur Phone รุ่นใหม่ ที่มีดีไซน์คลาสสิก ถอดแบบมาจาก Future Phone รุ่น XpressMusic ในอดีตนั่นเองครับ ล่าสุดทาง HMD Global ก็ได้เปิดตัว Nokia 5310 เวอร์ชันใหม่ปี 2020 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ Future Phone รุ่น Nokia 5310 เวอร์ชันปี 2020 นี้ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ผสมผสานกับ Future Phone รุ่น 5310 XpressMusic ที่เคยเปิดตัวไปเมื่อปี 2007 นั่นเองครับ โดยใช้สีสันแบบ two-tone ตัดสลับกับเฟรมสีแดงที่ด้านข้างของตัวเครื่อง ที่ด้านข้างของตัวเครื่องจะมีปุ่มควบคุมเพลงติดตั้งมาให้ด้วยครับ อย่างเช่น ปุ่มเล่นเพลง ปุ่มเพิ่มเสียง และปุ่มเปลี่ยนเพลงครับ ส่วนเรื่องสเปคของ Future Phone รุ่น Nokia 5310 เวอร์ชันใหม่นี้ มีหน้าจอแสดงผลขนาด 2.4 นิ้ว ความละเอียด QVGA ซึ่งถือว่าเป็นหน้าจอที่ใหญ่กว่า 5310 รุ่นก่อน 0.3 นิ้วครับ แต่ความละเอียดยังคงเท่าเดิม ให้เรามาที่ 16 กิก ที่สามารถเพิ่มหน่วยความจำเสริมได้อีก 32 กิก มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 1,200 มิลลิแอมป์ที่ทางโนเกียระบุว่าสามารถสแตนด์บายได้นานสูงสุด 30 วันเลยทีเดียวครับ และมีลำโพงเสียงแบบคู่ที่ด้านหน้า มีช่องหูฟัง 3.5 มิล รองรับบลูทูธ 3.9 รองรับวิทยุ FM อีกด้วยครับ Future Phone รุ่น Nokia 5310 เวอร์ชันปี 2020 นี้ เปิดขายที่ยุโรปมีราคาอยู่ที่ 39 ยูโร หรือประมาณ 1,300 บาทครับ มีให้เลือก 2 สีคือสีดำและสีขาว แต่ยังไม่มีข้อมูลว่าทางโนเกียจะนำเข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านะครับ เอาละครับ เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบทีครับ